ตอนนี้นะคะ ถั่วพูได้งอกออกมาแล้วค่ะ นี่ เป็นไงคะ โอ้โห กว่าจะงอกได้นานนาน อันนี้คือต้นถั่วพูนะคะ ตอนนี้มันยังเล็กๆอยู่ นี่ก็ต้นถั่วพู นี่ก็ถั่วพูนะคะ อันนี้ออกมาหลายใบแล้ว นี่ก็ถั่วพูนะคะ ถั่วพูของเรานี่งดงามออกมาแล้วนะคะ งอกงามนะคะ เราจะพาไปดูต้น นี่ ถั่วฝักยาวนะคะ ได้โอ้ออกมาหลายใบมากแล้ว ต้นนี้โตมากแล้วนะคะ นี่ค่ะนี่ต้นนี้ โตยาวพืชเลย อันนี้คือต้นบวบนะคะ เริ่มมีหลายใบแล้วนะคะ